แดง
อันนี้เบี้ยไม้พยุงบราซิลเนาะ ไม้พยุงบราซิล ถ้าใครต้องการก็ติดต่อพอออกสาครเนาะ อันนี้ก็ได้เอามาปลูกเนาะต้นละล้าน ไม้พยุงบราซิล อันนี้ไม้พยุงตะเวนออก อ่ามื้อนี้ก็ เลิกงามยามดีเนาะ มาลง ปลูก จันหอม จันหอมอินเดีย นี่ก็ คุ้มทำอิฐเนาะ ก็คุ้มต่อต่อไป อันดับแรกก่อนจะปลูกก็ได้ห้องอัน แก๊บดำเนาะห้องแก๊บดำแล้วก็ห้อง ปูลิเออร์เนาะ
โพลิเมอร์ เออคักมัน
นี่เนาะ เพื่อให้ถ้ามันซุ่มเย็นเนาะให้ถ้ามันซุ่มเย็น เอาห้องก้นลุ่มเนาะ มันซุ่มเย็นหลังจากนั้นเราก็แกะทุ่งแล้วก็คอยวาง นี่ นี่จันหอมอินเดียเนาะคนที่ต้องการก็ ติดต่อพอออกซักคอนได้เนาะ เดือนหนึ่งสองแสนกีบ จันหอมอินเดีย อันนี้มัน เลิกงามยามดีเนาะลูกจันหอม จากนั้นเราก็สิ เอาฟดไม้ปกเนาะฟดไม้ปกออมนี่ เสาะเสาะฟดไม้ปก จากนั้นเราฟดไม้ปกเนาะ ปลูกจันหอมอินเดียก็ประมาณ บ่หลายเนาะปลูกห้าสิบต้น ต้นนี่แหละ เอาอันนี้ก็เลิกงามยามนี้ปลูกแล้ว อ่ะรอชมคลิปต่อไปเนาะคลิป พนักงานขุดคุ้ม เท่าแก่อันถ้าผู้ใดต้องการเบี้ยไม้เนาะก็ติดต่อ เท่าแก่สาครได้เนาะบ่ว่าจะเป็นไม้อินเดียแดง ไม้พยุงบราซิลไม้พยุงไฮลัม เนาะไม้ราคาที่ แพงๆเนาะติดอันดับโลกก็สามารถติดต่อซื้อได้เนาะ ไม้ จันหอมก็มีเนาะไม้จันหอมก็มี ไม้อินเดียแดงก็มีไม้หอม อินเดียแดงเนาะอันนี้ อันนี้แท้มันเป็นไม้จันหอมอินเดียอันนี้นะเนาะไม้ราคาแพงอันดับต้นๆของโลกก็ว่าได้เนาะจันหอมอินเดียที่ปลูกใหญ่ไปเนาะเอาก็ข้อจบคลิปต่อไปก็สิเบิ่งพนักงานขุดเนาะนี่เนาะอันนี้ก็เป็นไม้จันหอมอินเดียเนาะอืมนี่ก็ปลูกเอาเลิกเอาใส่เนาะต้นทำอิฐอันนี้ฟอริเออร์เนาะฟอริเออร์สำหรับให้ซุ่มเย็นเนาะนี่ก็แก๊บดำแก๊บดำเนาะนี่ก็กรรมกรเนาะกรรมกรมาปลูกนี่ก็เท่าแก่เบี้ยไม้เนาะเพราะต้องการเบี้ยไม้ก็ติดต่อพระออกสาครเนาะไม้แพงๆอันดับต้นเนาะผู้ใดต้องการไม้ยังมีเมิดเนาะสำหรับเขาปลูกนี่ก็เป็นไม้จันหอมอินเดียเนาะผู้ใดต้องการก็ติดต่อได้เนาะเบี้ยหนึ่งสองแสนนี่ก็กรรมกรเนาะกำลังขุดคุ้มคุ้มปลูกก็ไอ้หมดประมาณห้าสิบต้นเนาะส่วนบกกวางเนาะส่วนน้อยหลังจากเขาปลูกจันหอมอินเดียเนาะยังบ่พอเขาก็ได้เอาเบี้ยไม้พยุงเนาะเบี้ยไม้พยุง
เดียตะวันออกบราซิลจันแดง
มาเพิ่มเนาะ อันนี้เบี้ยไม้พยุงบราซิลเนาะไม้พยุงบราซิลถ้าใครต้องการก็ติดต่อพระออกสาครเนาะอันนี้ก็ได้เอามาปลูกเนาะต้นละล้านไม้พยุงบราซิลอันนี้ไม้พยุงตะเวนออกเนาะแล้วก็เอาไม้สิงสันมาเพิ่มเนาะไม้พิงสิงสันแล้วก็ไม้พยุงลาวอ่าแล้วก็เอาไม้สิงสันมาเพิ่มเนาะเอามาเพราะว่าบ่พอเนาะปลูกบ่พอกำลังปลูก